บอลของทางเวียดนามบ้างครับเหยียนฮุยโฮมเปิดออกมาทางด้านขวาเอาละครับจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าแต่ว่ามันต้องมาแต่งใหม่ครับจังดินหว่างเปิดลูกนี้เข้ามาจับได้เลยของวินยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับ เลคองวินครับยิงให้กับเวียดนามขึ้นนำจนได้นะครับ1-0ในนาทีที่24
เดี๋ยวดูจาก ภาพช้าอีกทีนะครับการเคลื่อนที่ของเลคอมวินโอ้น่าชื่นชมมากครับอันตรายในกรอบเขตโทษยังคงมีอยู่ครับ โอ้เอาแล้วครับได้เห็นการบุกของ ทางอิรักแน่นอนครับที่ในการจะเป็นการทดสอบเกมรับของเวียดนามซึ่งไทยก็จะมีโอกาสได้ดูแล้วครับ
จังหวะนี้ต้องบอกว่าแนวรับของอิรักเองนี่ประมาทด้วยนะครับ ดูครับจังหวะของจังดินหว่างนะครับเปิดเข้ามาเนี่ยโอ้โหมาตรงช่องนี้พอดีครับ
คือวิ่งทะลุกลางเลยนะครับเนี่ยครับมันมีช่องเปิดแค่นั้นแล้วเขาไม่ตายใจนะครับที่ จะถอยขึ้นมา รอบอลแล้วก็สปีดขึ้นไปเพียงคนเดียวครับ อูจังหวะพอเหมาะพอเจาะเลยครับ
เปิดมาตรงพื้นที่ว่างพอดีนะครับ เห็นอยู่แล้วว่าช่องนั้นเป็นช่องเดียวที่เปิดได้นะครับ
ครับ
แล้วเลกองวีนเองก็มาตามนัด จับแล้วนี่โอ้โหผู้รักษาประตูนี่คือไม่รู้จะปิดมุมไหนนะครับ เอาครับ เลกองวินยิงให้กับเวียดนามนำอิรักไปแล้ว1-0มาตั้งกันใหม่ครับอิบราฮิมสาดมาอีกทีหนึ่งโมงเข้าไปครับอานันต์แล้วแหมยังไม่เป็นใจอีกทีหนึ่งครับอานันต์ จะให้กับมามุดแล้วก็ลื่นล้มไปอานันต์ของเข้าซ้ายแล้วก็ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอ้ย
อ้าว
เดี๋ยวหรือเป็นจุดโทษเป็นจุดโทษเลยครับ
โอ้โหเอาแล้ว
โอ้โหเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเป็นจุดโทษของทางฝั่งอิรัก
เอา โอ้โห
โอ้โห
แม่ ทีมงานตัดพอดีเป๊ะครับจังหวะกำลังดีใจกันทีมชาติไทยต้องการสกอร์เสมอครับ
ยูเนสมามุด
โอ้โห
เรียบร้อยครับ1-1ครับอิรักได้ตีเสมอเวียดนามได้จนได้นะครับโอ้โหแบบนี้ สถานการณ์ไทยนำขึ้นมาเลยนะครับนำโด่งแต่เพียงผู้เดียวเลย
ครับ
ไม่มีใครเข้ามาจี้ติดเลยนะครับอาจจะมีเวียดนามนี่ก็จะมีเพิ่มอีก1เป็น4ในขณะที่อิรักนะครับก็จะมีเพิ่มอีก 1เป็น5
จะมีเป็น 5